หากคุณไม่มีรายได้ประจำ ไม่มีแหล่งรายได้ที่แน่นอน ไม่มีทรัพย์สินที่จะใช้เป็นหลักประกัน ร้อนเงินทีไร ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร สุดท้ายต้องหันไปใช้เงินกู้นอกระบบทุกที คุณมีปัญหาแบบนี้บ้างไหมคะ ถ้ามีมาลองฟังคลิปนี้ให้จบกันค่ะ แล้วคุณจะพบว่ายังมีสินเชื่ออีก สาม ประเภท ที่ให้บริการอย่างถูกกฎหมาย แถมยังคิดอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าเงินกู้นอกระบบอีกด้วย ซึ่งเป็นตัวช่วยคุณได้อย่างดีเลยค่ะ สินเชื่อประเภทแรกที่อยากจะแนะนำก็คือ Nano Finance สินเชื่อประเภทนี้นะคะ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้กู้ที่ต้องการนำเงินไปใช้ในการประกอบอาชีพ หรือต่อยอดการทำธุรกิจค่ะ ซึ่งไม่ได้มีข้อกำหนดว่าจะต้องเป็นอาชีพใด และไม่ต้องมีหลักประกัน ย้ำอีกครั้งนะคะ กู้ไปเพื่อประกอบอาชีพ และไม่ต้องมีหลักประกันค่ะ โดยสินเชื่อนี้คิดอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ สามสิบสาม ต่อปี และให้วงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อรายค่ะ สินเชื่อที่สองก็คือ Pico Finance Pico Finance เป็นสินเชื่ออเนกประสงค์ที่ผู้กู้จะสามารถนำเงินไปใช้ทำอะไรก็ได้ จะเอาไปประกอบอาชีพ จับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน หรือจะเอาไปปิดหนี้นอกระบบก็ยิ่งดีเลยค่ะ ในส่วนของหลักประกันก็ยืดหยุ่น จะมีหรือไม่มีก็ได้ ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผู้ให้บริการแต่ละรายเลย แต่ข้อกำหนดของสินเชื่อประเภทนี้ก็คือ ผู้กู้เงินจะต้องมีทะเบียนบ้าน หรือที่อยู่อาศัยปัจจุบัน หรือทำงานภายในจังหวัดที่สำนักงานใหญ่ของผู้ให้กู้ตั้งอยู่นะคะ สำหรับวงเงินกู้และอัตราดอกเบี้ยขอบอกแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นการกู้ Pico Finance ธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ คุณจะกู้ได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท และถูกคิดดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ สามสิบหก ต่อปี แต่หากคุณต้องการกู้วงเงินมากกว่า ห้าหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท คุณจะต้องกู้ผ่าน Pico Plus นะคะ ซึ่งการคิดดอกเบี้ยของวงเงินกู้ที่เกิน ห้าหมื่น บาท จะลดลงเหลือร้อยละ ยี่สิบแปด ต่อปีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับสินเชื่อสองประเภทที่พูดมา ยังค่ะ ยังไม่หมด เรายังมีอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ก็คือสินเชื่อดิจิทัลนั่นเองค่ะ แต่สินเชื่อนี้นะคะ จะเหมาะกับผู้ที่คุ้นเคยกับการใช้บริการทางการเงิน ผ่านระบบออนไลน์กันสักหน่อยนะคะ เพราะเป็นสินเชื่อที่จะเอาเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการให้สินเชื่อทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนการสมัครขอสินเชื่อ จนถึงชำระหนี้คืนค่ะ พูดง่ายๆก็คือการสมัครและการคืนเงินเราจะต้องทำผ่านระบบออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ โดยในการให้กู้ผู้ให้กู้เขาจะใช้ข้อมูลอื่นๆ ที่นอกเหนือจากรายได้ ไม่ว่าจะเป็นการชำระค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ และข้อมูลการซื้อขายในโลกออนไลน์ของผู้กู้มาประกอบการพิจารณา ซึ่งจะมีวงเงินกู้ไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อราย และกำหนดชำระคืนภายใน หก เดือนค่ะ แต่ในช่วงนี้นะคะ มีมาตรการเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ซึ่งมีผลถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ วงเงินกู้จะขยายเพิ่มขึ้นถึง สี่หมื่น บาท และชำระคืนภายใน สิบสอง เดือนค่ะ สำหรับดอกเบี้ยก็จะถูกคิดสูงสุดไม่เกินร้อยละยี่สิบห้าต่อปีนะคะ ครบแล้วนะคะกับ สาม สินเชื่อทางเลือกที่เรานำมาฝากกัน ใครสนใจทางเลือกไหนก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะคะ แต่ก่อนจะกู้อย่าลืมค่ะ ตรวจสอบผู้ให้บริการกันก่อนว่า ได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจอย่างถูกต้องหรือไม่ ระวังมิจฉาชีพมาหลอกให้กู้ยืมด้วยนะคะ ยิ่งถ้ามีรายไหนมาเสนอให้กู้ แต่ให้เราโอนเงินเป็นค่าธรรมเนียม หรือค่าดำเนินการไปก่อน จำไว้เลยนะคะ นั่นคือโจรแน่ๆค่ะ นอกจากจะไม่ได้เงินกู้แล้ว ยังเสียเงินที่โอนไปฟรีๆอีกด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ลองตรวจสอบรายชื่อผู้ให้บริการที่ถูกต้องได้ที่เว็บไซต์ของแบงก์ชาติตาม คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้อยากฝากเอาไว้ว่า เมื่อจำเป็นต้องกู้เมื่อไหร่ อย่าเพิ่งตัดสินใจใช้หนี้นอกระบบนะคะ ลองมาใช้ Nano Finance Pico Finance และสินเชื่อดิจิทัลกันดูก่อนค่ะ การกู้นอกระบบนะคะ นอกจากดอกเบี้ยจะสุดโหดแล้ว คุณอาจจะโดนทำร้ายข่มขู่จากการถูกทวงถามหนี้อีกด้วยค่ะ